แล้วยังรอเลยครับ
ยังติดไปไหนวะ
เอาใหม่ได้พี่ ขึ้นแท่นแล้วยังรอเลยครับผม
ต้องล็อกฝาไปพี่ ล็อกฝาไงวะ
หุ้มไปเลยพี่แมว นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งลำที่เป็นลำสร้างเองนะครับ โดยพี่แมวนะครับ วันนี้พี่แมว นานๆได้มาบินทีก็ จัดให้หมดทุกลำนะพี่เนาะ
จัดเลย
ลำนี้สร้างเองเลยนะครับ เป็นเครื่องบินอะไรพี่
Sporter พี่
อ๋อ Sporter ใช่ไหม
แต่มีสองหาง
อ๋อเป็น Sporter สองหางนะครับ สร้างเองออกแบบเอง ลำไม้เครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับพี่แมว
95V พี่
เครื่องยนต์ 95V
เป็นเครื่องยนต์โฟพี่
เครื่องโฟ ครับเดี๋ยวขอเวลาปรับเต็กกันครับนี่มีท่ออะไรอีกเนี่ย นี
ซอยเสียซอ่ยเสีย
ดูหล่อเลยครับอันนี้ สายยางหรือเปล่าพี่
เป็นใน เรียกอะไร
แท่งคาร์บอนป่ะ
แท่งคาร์บอนเหรอพี่
อ๋อแท่งคาร์บอน
ใช่
อันนี้ไม้บอนซ่า
ครับใช่
เนี่ยครับโหมันก็ดู ดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ ยังรอครับยังรอ Sporter สองหาง เดี๋ยวให้พี่แมวไปปรับเซ็ตก่อนนะครับ ขึ้นแท่นแล้วยังรอเลยครับ
ติดไปไหนวะ
เอาใหม่ได้พี่ ขึ้นแท่นแล้วยังรอเลยครับผม
ต้องล็อกฝาไปพี่ ล็อกฝาไงวะ
หุ้มไปเลยพี่แมว
อืม
เอาแล้วครับผม สวยครับ เขาลมไหมพี่ <laughs> เป็นห่วง <laughs> จะร้อน
ไปเลยพี่
พร้อมไปเลยพี่ โอ้โห ขึ้นอย่างสวยงามเลยครับ โอ้โห ขึ้นอย่างสวยงามเลยครับ ยังไม่เร่งเครื่องครับยังไม่เร่งเครื่อง
ผมก็จะเลี้ยวแคบ
พี่ลองฝึกโค้งกว้างๆหน่อยพี่ นู่นไปหาวัวนู่นนะพี่ ถ้าเลี้ยวแคบเครื่องบินคอยจะเสียอาการ มาแล้วครับผม เสียงเพราะเนาะ เสียงเพราะมากเลยพี่แมว
สั่นแล้วพี่
สั่นอีกแล้วพี่แมวสั่นอีกแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ต่ำมาด้วย คันเร่งไม่ผ่อนแล้วครับตอนนี้ คันเร่งไม่ผ่อนแล้ว อยู่ยังพี่ทีมอยู่มือยังพี่เหมือน first flight อะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้บินนานด้วยครับ
สั่นหมดแล้วพี่
สั่นแล้วครับคนบินสั่นครับไม่ใช่ลำสั่น ต่ำแล้วพี่แมวต่ำแล้ว สวยงามครับผม คันเร่งเบาบ้างไหมพี่
ไม่ได้เบาเลยพี่ ยังเร่งไม่สุดเลยพี่
<laughs> สติ๊ก104ใช่ไหมพี่
<laughs>
<laughs> สติ๊ก140นะพี่ดูครับดูมือครับ
สั่นหมดแล้วพี่
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว <laughs> โอ้โห บินได้นานไหมพี่ถังนึงเนี่ย
ประมาณ10 นาทีได้พี่
10 นาที
ครับ แต่บินมากไม่ถึงนาทีพี่
ส่วนมากเครื่องบินเราก็จะบินอยู่ประมาณ
มือสั่น
7-8 นาทีนะไกลๆสูงสุดอะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นห่วงครับ เป็นห่วงเครื่องยนต์เป็นห่วงระบบไฟ
landing เลยพี่
เอาละครับ เตรียมลงนะครับผม โอ้นิ่งอ่ะ นิ่งมากครับผม โอ้ยล้อหน้ามันต่ำไปนิดเดียวเนาะ
ล้อหน้ามันต่ำไปหน่อย
อันหน้าอ่ะก็ยังมาถึงครับผม
หน้ามันไอ้ล้อหน้ามันต่ำ
ล้อหน้ามันต่ำไปหน่อยครับอีกอย่างหนึ่งล้อหน้ามันหาซื้อยากด้วยเนาะ
ใช่พี่
แกน6 มิลอะ ต้องใช้กี่มิลพี่
นี่แกนไอ้3 มิลนะพี่สองข้างอ่ะ
ไม่ใช่มันต้องใช้กี่มิลนะ
เอ้ย มันต้องใช้5 มิลนะพี่
5 มิลเนาะ5
ใช่
มิลเนาะอันนี้แกนมันไม่ค่อยมีขาย
ใช่ครับอันนี้แกนมันต่ำด้วยพี่
แกนล้อหน้า เป็นไงพี่มือสั่น
มือสั่นอีกแล้วพี่ เหงื่อแตกพลักเลยพี่
<laughs> โอเค
รอดไปรอดไป
รอดอีกแล้วนะครับโอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ครับพี่
บินดีอะพี่
นะ
นิ่งกึกเลย และเสียงเพราะด้วย
เดี๋ยวตอนเราสั่นนี่ไง
<laughs>
นี่จะสั่นทำไม